แนะนำตัวครับพี่
ชื่อบุญเลิศรักเจ้าไทยครับ
อ้าวพี่เอาไมค์นี้เสียงผมดังอยู่ผมไม่ต้องใช้ไมค์
ผมชื่อบุญเลิศรักเจ้าไทยครับ
ครับ พี่อยู่ที่ไหนครับ อยู่แถวนี้หรือเปล่าฮะ
อยู่ซอยประธานเอ้ยซอยสุขุมวิท
ซอยสุภมิตรครับผม
พี่บิ๊กข้างๆเนี่ยข้างซอยกันเลย
เอาข้างๆซอยข้างหลังนี้ใช่ไหมฮะอ๋อเออพี่เป็นมีปัญหาสุขภาพยังไงฮะเป็นอะไรมาก่อน
คือเป็น หมอเขาบอกว่ากระดูกทับเส้น
ครับ
กดทับเส้นประสาท
เป็นมานานหรือยังครับพี่
น่าจะเกือบสองปี
สองปี อ๋อไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าแล้วอาการเป็นยังไงบ้างเล่าเล่าให้ท่านผู้ฟังหลายท่านที่ที่
มันมันหลายอย่างอะทั้งปวดทั้งชาทั้งเสียวไปหมดอะ
อ่าเห็นไหมเสียวใช่ไหมอ๋อ
ก้าวขาไม่ออก จะจะเดินไม่ได้เลยจะก้าวขาไม่ออก
ครับ ครับ
มันจะล้มอย่างเดียวอะ
อืม เมื่อก่อนทำงานอะไรครับพี่
ผมก็ทำงานอยู่โรงกษา
อ๋ออยู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ แล้วเป็นมาสองปีแล้ว
ครับ
ไปหาหมอรักษามากี่ที่แล้ว
ก็รักษาอยู่ที่เดียวแหละเพราะว่าประกันสังคมอยู่ที่นี่
ที่เดียว อ๋อครับผม อืมแล้วไปยังไงมายังไงมามาเจอกับคอนโทรล เห็นว่า <laughs> ไปไม่ไหวใช่ไหมฮะ
ผมมาธุระในซอยแล้วพอดีปวดนั่งรถแล้วปวดแล้วไม่ไหวก็เลย
ครับ
ขอนั่งตรงนี้ก่อน
อ่าเออเอาไมค์อ่าโอเคนะครับเอาขอนั่งตรงนี้ก่อนที่ที่หน้าร้านใช่ไหมฮะอ่าแล้วได้คุยกับท่านดรไหมฮะก่อนที่จะใช้ได้ฟังไหมฮะ
หน้าร้าน คือไม่ได้มานั่งฟังคือด็อกเตอร์คุยตรงนี้
อ๋อ อ๋อเหรอครับอืม
คือตอนนั้นมันนั่งไม่ได้อะ
ครับ นั่งไม่ได้เลย
นั่งไม่ได้
อ๋อ
คือต้องนอนอย่างเดียวอ่ะ
ต้องนอนอย่างเดียว อืม
คือจะมานั่งยาวๆอย่างนี้ไม่ได้เลย
อ๋อ
นั่งยืนไม่ได้เลย
ครับ ทีนี้ ซื้อไปเลยไหมเอาไปกินเลยใช่ไหมฮะ
เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยนะแล้วกินแล้วเป็นไงบ้างฮะวันแรกที่กินไป
ซึ่งวันแรกอาการปวดจะปวด
ปวดปวดมากกว่าเดิมไหม
ก็เพิ่มมาครึ่งอ่ะ
อ๋อเพิ่มมาครึ่งนึง
ประมาณครึ่ง
ครับแล้วกินไปกี่วันอาการถึงอาการปวดเนี่ยทุเลาลง
ก็ประมาณอาทิตย์ได้
อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมฮะพี่พี่ทานวันละกี่เม็ดครับ
ผมทานวันละสี่เม็ด
วันละสี่เม็ดเช้า
เช้าแล้วก็เย็น
เช้าแล้วก็เย็น
กลางวันก็ทานยาแก้ปวดเพราะว่า
อ๋อมันปวดมันปวดใช่ไหมฮะแต่ว่าปวดเราถือว่าทนได้ใช่ไหมพี่
ก็พอทนได้
ครับ อ่าแล้วประมาณสักหมดกระปุกเนี่ยดีขึ้นไหมอาการปวดลดลง
ก็เดินได้ลุกได้
เดินได้ลุกได้
แต่ว่ายังเดินยาวไปอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อครับ
มันยังมันยังมีอาการลึงและเสียว
ครับยังเสียวอยู่เนาะอ่าแล้วหมดไปกระปุกเนี่ยเราเราไปเดินไปไหนมาไหนสะดวกหรือยัง
ก็พอหมดกระปุกที่สองอ่ะก็รู้สึกเดินได้ดีหน่อย
ครับ เดินได้ดีเห็นว่าวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาเองใช่ไหม
ครับ
อ่ะขับมอเตอร์ไซค์มาเองเนี่ยนะฮะ อ่า
พี่บิ๊ก
นะ
เมื่ออาทิตย์ก่อนบอกมาซื้อของที่บ้านมาซื้อเองปกติแฟนต้องมาซื้อให้
ครับ อ๋อปกติเนี่ย แฟนมาซื้อครั้งแรกนี่แฟนมาซื้อ
ครั้งแรกมาด้วยกันเพราะว่าผมพักอยู่ตรงนั่งพักอยู่ตรงนี้ก็ซื้อไปเลย
มาด้วยกัน ครับ ซื้อไปเลย
พอกระปุกที่สองแฟนก็มาซื้อให้
อ๋อกระปุกที่สองแฟนมาซื้อให้
พอมาเองยังไม่ได้
ยังไม่ได้ พอกระปุกที่สามได้มาเอง
มา
วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเองนะผมว่าจอดอยู่ข้างหน้านะฮะวันนี้นะถือถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วและปัจจุบันนี้ดีขึ้นมากขนาดไหนฮะ
ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
กินวันละกี่เม็ดคะ
แต่มันเป็น สี่เมตรครับ
สี่เม็ดเหมือนเดิมครับ
ถ้าถ้าเราอยากหายเร็วเรากินเร็วกินเยอะกว่านี้ได้ไหม
นะ
ได้ไหมคะดร
คือมันจะปวดนะครับนะคือจะปวดมากว่าตอนนี้คือถ้ากินนี่มันก็เริ่ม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 กระดูกอ่าเริ่มดีขึ้นใช่ไหมฮะ
อาการปวดมันจะปวด
ครับปัจจุบันนี้ก็ยังปวดอยู่
คืออาการกินของยาแล้วมันไม่ปวดแล้วคืออาการเดิมปวดเดิมยังมีอยู่
อ๋อ อากาศอาการเกิดจากการกินคอนโทรลเนี่ยนะครับมันไม่มีเพิ่มขึ้น
ไม่มีเพิ่ม
แต่ว่าอากาศอาการเกิดที่มันปวดอยู่เก่าเนี่ยมันมันมันมีอยู่แต่ไม่แต่ไม่เยอะ
มันยังมี แต่ยังไม่เยอะ
อ๋อครับก็ไปไหนมาไหนสะดวกขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นกว่าเก่า
ครับเอาละครับนะนี่คือกรณีศึกษานะครับอ้าวก่อนจากกันอยากให้พี่พี่อะไรนะผมพยายามผมจำชื่อพี่ไว้หน่อยพี่บุญเลิศนะนะอยากอยากให้ฝากนะครับเอ่อสำหรับท่านท่านผู้มีเกียรติที่มาฟังวันนี้อยากให้ฝากนิดนึงนะครับว่าคอนโทรลเป็นยังไง
ผมก็ว่ารู้สึกกินแล้วมันดีอะครับ
ครับ แนะนำ แนะนำทุกท่านหน่อยว่า ควรจะกินไหม
คุ้มไหมพี่
ผมว่าก็ว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้ม
ใช่ไหม คุ้มนะครับนะกับอาการปวดที่เป็นมาเป็นปีสองปี
แพงไหมครับ
นะครับ
ราคาแพงไหมครับ
ถ้ากินแล้วหายไม่แพงครับ
<laughs> โอเค
นะครับอ่าโอเคครับยังไงก็ขอบคุณพี่บุญเลิศมากๆนะครับ นะครับ